ช่วงนี้อากาศร้อนแม่ๆดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิม วันพุธที่ สาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อคืนใจเกินร้อยทำการแสดงที่กาฬสินธุ์ จบงานเช้านี้บอสบอยก็เดินทางต่อค่ะ เดินทางกลับสารคาม เย็นนี้ทำการแสดงที่สตึกบุรีรัมย์ บอสก็ได้ขอบคุณเจ้าภาพกาฬสินธุ์ ใจดีมากๆ บอสบอยฝากบอสแคร์ด้วยค่ะ ส่วนแอนอรดีก็เดินทางไปที่อุบล เอฟ ซี แฟนคลับต่างก็เม้นนะคะให้กำลังใจก็ขอให้บอสเดินทางปลอดภัย ไปฟังบางช่วงบางตอนจากบอสนะคะ
<laughs> มวนคักเมื่อคืนขอบพระคุณพี่น้องบัวขาวพี่น้องกาฬสินธุ์นะครับ คณะเจ้าภาพเพิ่นใจดีหลาย กาฟิวไปใส่ละขึ้นรถไป เมื่อคืนเนี่ยพอดีพิธีการทั้งเจ้าภาพเพิ่นกระเดึกก็เลย แพ้ว่ากับน้ำมนต์ก็เลยได้ให้ออกเดึกช่วงล้ำนะครับ เพราะว่าคันเฮาล้ำเดึกโพดกะยันพี่น้องหน้าเวทีเพิ่นจม นะครับเพราะว่ามื้อวานนี่ได้มื้อคืนได้เริ่มเล่นบ่แม่นสี่ทุ่มกว่าพุ่นบ่ ปรับเพราะว่าเราต้องเอาเจ้าภาพเป็นหลักอยู่แล้ว กับสารคามน้องพีวิทย์ผมถึงผมก็อยากตัดผม
มันก็บ่ไกลดอกสารคาม
เออสารคามกับพยัคฆ์สตึกมื้อแลง
อ่านขึ้นเพิ่นฮอดตีสองเลย
หามื้อแลงนี่บ่
เมื่อคืนนี่ศิลปินผู้ไทยเล่นตีสอง
บ่
แม่น
อืม เฮาก็ไปอุบลเลยแหล้ว ไปนอนนักครา
ค่ะอุบล
แม่นครับ เดินทางปลอดภัย ครับ ลงแล้วเด้อลงแล้วเดินทางแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดแชร์กดไลค์มาให้กำลังใจฝากบอสแคร์ด้วยนะครับ